อุ้ย เห็นไหม โอ้โอ้เบียดทางนี้หรือเปล่า หึ
ไม่รถมารถ
ไม่หนูนะเบียดทางนี้หรือเปล่า
ได้เนี่ย
โอ้ ค่อยๆไป รถส่งอาหารพ้นหรือเปล่าเซเว่น
ไม่ทำไงก็ต้องสวนกันนะ
ไป โอ้ย ขึ้นยากลงยากแล้วง่ายบ่เนาะสะพาน <coughs> เสาเข็มที่เขาจะมาต่อคอสะพานพี่เมย์เสายาวเฟ้ยเลย สวัสดีครับก่อน
ดีครับ
สวัสดีครับ ผมไปโรงเรียนแล้วครับ
ขอเล่นเกมเลย
เดี๋ยว
ไม่เล่นไม่เล่นลูกเดี๋ยวอ้วกอยู่บนรถอ่ะ
โอ้ย มาเล่นตะเกม เนี่ยมันไม่ถึงตรงนี้เองนะสะพานยังมันไม่ถึงตรงนี้นะ แล้วตรงนี้เขาจะเทลูกรังให้เราไหมเนี่ย เออ ถ้าไม่เทก็หน้าฝนก็น้ำท่วมเหมือนเดิมโอ้ย ปวดแขวเก็บแขวพี่น้อง
ยิ่ง ยิ่งล้นเลยมันไม่มีที่ไป
อืม มันต้องเอาลูกรังมาลงอ่ะ ไม่ได้เทคอนกรีตก็เอาลูกรังมาลงหน่อย ไม่ใช่ว่าให้ชาวบ้านจมน้ำ วิ่งลุยไปลุยมา ไปส่งเด็กหน่อยโรงเรียนจ้ะพี่น้อง
รถใครน้ำมันหมดอ่ะ
ตรงไหนอะ
เนี่ย
ไหน ออกกำลัง
สีเทาหรือว่า เสื้อสี
น้ำมันหมดเขาก็ต้องแวะปั๊มตรงนั้นแล้ว เขาไม่ผ่านมาหรอกต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปหาคนร้านซ่อมอู่ซ่อมตรงเนี้ย
รถเขา
เออ
รถเขาไม่ได้น้ำมันยังไม่หมดหรือเปล่า
เออ น้ำมันไม่หมดแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบอื่นอย่างอื่น เพราะว่าปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนั้นเขาผ่านมาแล้วเขาก็ต้องเลี้ยวเข้าแล้ว อาจจะเป็นอย่างอื่น อู่ซ่อมตาจงก็ไม่เปิดอ่ะ เปิดสายด้วยเที่ยงอู่ซ่อมตาจงถึงจะเปิด ต้องไปอู่ซ่อมตาอึ่ง อู่ซ่อมตาอึ่งนี่เปิดเจ็ดโมง
ตอนนั้นตอนนั้นหนูเห็นเขาทำกันอย่างนี้แหละ
อ่า
แต่ แต่หนูคิดว่าเขา เขา เขามีปัญหากัน
เหรอ
หนูเลยหาพี่กีพี่กีบอกว่าเขาช่วยเหลือกัน
อ๋อ อ๋อ <laughs> อ๋อนึกว่าเขามีปัญหากัน
แต่
อ่านึกว่าเขาจะตีกันใช่ไหม
คิดว่าเขาเตะ เตะมอเตอร์ไซค์กัน
อืม โอ้นึกว่าเขาเตะมอไซค์กัน
เพราะว่ายังไม่รู้เรื่อง
อืมที่ไหนได้เขาช่วยเหลือกัน
ยันรถให้ไง
เขายันรถให้กันไง หลานสาวบอกว่า เห็นเขายันแบบนี้นึกว่าพวกมอไซค์เขามีเรื่องกันเขาสิเตะกัน <laughs> เพิ่นเลยถามพี่ขิงว่าพี่ขิงเลยบอกว่าเขาช่วยเหลือกัน <laughs> พี่ขิงบอกว่าเขาช่วยเหลือกัน อืม เขาช่วยยันรถให้ เพราะว่ารถสตาร์ทไม่ติด <laughs> น้องเมย์บอกว่าสงสัยเขามีเรื่องกันว่าซั่นว่า <laughs> ว่ามีเรื่องดอก คนไทยน้ำใจดี ช่วยเหลือกัน <laughs> หลานสาวคนเก่งนึกว่าเขาตีกัน ไปโรงเรียนแล้วจ้า ไปส่งเด็กๆแล้วนะคะ